นี่นะครับผมทุกคนครับอันนี้ก็คือจะเป็นหน้าตาของตัวละครของเราภายในเกมเลยนะครับนี่ขนาดปิดตาข้างเดียวยังรู้ว่าน่ารักขนาดนี้เลยนะครับผมแล้วก็ยังขาวเลยนะครับโอเคแล้วกันนะผมเดี๋ยวภายในเกมนะครับจะเป็นยังไงนะครับผมเราเข้าไปดูภายในเกมมันดีกว่าครับไปดูกันเลย เอาละครับผมก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับยังไงผมฝากทุกคนนะครับผมมาติดตามช่องนี้ผมหน่อยนะครับผมก็ติดตามเนาะก็สำหรับช่องนี้นะครับเป็นช่องที่สองของผมเองนะครับผมก็จะเอาไว้ลงงานลงอัปเดตเกมอะไรพวกนี้นะครับยังไงก็จะทำเหมือนคอนเทนต์เหมือนกับช่องหลักผมมาแหละนะครับผมนะแต่เผื่อช่องหลักผมเนี่ยมีปัญหานะครับผมก็จะได้หันมาลงคลิปช่องนี้แทนนะครับยังไงผมฝากทุกคนนะครับผมกดติดตามผมหน่อยนะครับผมลิงก์จะอยู่ทางใต้ล่างคลิปเลยนะครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูเกมกันเลยครับไปกันเลย
お前はもう死んでいる。
เอาละครับผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนก่อนเลยแล้วกันนะครับผมตอนนี้อยู่ผมในเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับผมใครอ่านออกอ่านได้อ่านไปนะครับผมไม่อ่านนะครับแค่นั้นแหละโอเคแล้วกันนะผมสำหรับเกมนี้นะครับผมก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยเอามาแจกให้ทุกคนเนี่ยได้เล่นกันอีกแล้วนะครับผมนะสำหรับเกมแนวนี้เนี่ยเอาง่ายๆว่าตอนนี้ช่องผมเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่า เอฟ ซี ผมหรือว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ยรู้สึกว่าชอบเกมแบบนี้กันมากนะครับเรียกได้ว่าแบบว่ามากนะครับเอาง่ายๆว่าโตขึ้นเกือบประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าได้เลยนะครับอ่ะสำหรับเกมนี้นะครับผมเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับผมนะก็เอามาแจกให้ทุกคนได้เล่นนะครับผมหลังจากที่ผมเนี่ยได้เข้ามาดูภายในเกมนะครับก็เรียกได้ว่าภาพเนี่ยอย่างสวยเลยนะครับผมนะส่วนตัวเกมเนี่ยนะครับผมต้องพูดก่อนว่าเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับผมเผื่อมีคนสงสัยเนาะว่าทำไมเวลาผมอัดคลิปแล้วผมทำไมเวลาดูคลิปเนี่ยภาพเหมือนเป็นภาพนิ่งนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยครอบบางส่วนไปนะครับผมเนื่องจากว่าถ้าเอาไปทั้งหมดเนี่ยมันจะมีปัญหากับหลังบ้านนะครับผมนะตรงนี้ผมก็เลยต้องทำการเอาไปแค่บางส่วนเนาะโอเคแล้วกันนะผมเราพูดพร่ำทำเพลงกันมาเกือบหนึ่งนาทีแล้วนะครับมาเดี๋ยวเราลองมาเริ่มมันดูดีกว่านะครับผมก็จะเริ่มโดยการกด start ได้เลยนะครับมา สำหรับเกมนี้นะครับผมง่ายๆเลยครับเราเนี่ยยิงธนูของเรานะครับผมเรายิงธนูของเราเนี่ยเข้าไปในถังนะครับอ่าอย่างเราเนี่ยเลือกธนูว่าเราจะเอาถังไหนนะครับเพื่อเราจะยิงธนูเข้าไปครับแล้วเราก็ทำการกดติ๊ก เขาเรียกว่าติ๊กถูกนะครับผมนะอ่าเราก็กดติ๊กถูกครับปั๊บตัวละครของเราเราก็จะเด้งขึ้นมานะครับผมแค่นี้เองนะครับง่ายๆเลยอ่าเราจิ้มไปอีกครับแล้วเราก็กดไปเลยครับจึ๊บแล้วก็กดจนเขียวขึ้นนะครับอ่าอันนี้ตัวละครไม่เด้งนะครับเราก็หมุนรอบถังไปครับชึบหมุนไปอ่านี่ไงตัวละครเด้งแล้วนะครับ เรากดไปครับ ชึบอย่างเช่นอ๋อเราต้องกดให้สุดนะครับผมถ้ากดไม่สุดเนี่ยตัวละครก็จะไม่ขึ้นมานะครับอ่านี่ตัวละครก็คือแสดงว่ายังไม่ถึงจุดที่ตัวละครจะได้ขึ้นมานะครับผมเราก็ต้องกดไปเรื่อยเนาะจนกว่าตัวละครของเราเนี่ยจะได้ขึ้นมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเล่นเกมนี้นะครับผมนี่อันนี้ตัวละครของเราก็เริ่มสั่นแล้วนะครับอ่ะอันนี้ตัวละครก็ยังไม่ขึ้นนะครับผมแสดงว่ายังไม่ถูกนะครับเอาง่ายๆเหมือนสุ่มมาแหละนะครับผมเราจิ้มเข้าไปอีกครับ ถูกไหมอันนี้ไม่ถูกนะครับ แล้วก็ไปอีกรูครับผมอ่าดูดิว่าถูกไหมอันนี้ อันนี้ก็ไม่ถูกนะครับผมนะเหมือนเดิมเลยอ่ะเราก็วนครับวนรอบตัวละครของเรานะครับดูซิว่าไหนจะถูกนะครับเราจิ้มเข้าไปเลยครับชึบ ไม่ขึ้นครับอ่ายังเหลืออีกจริงๆก็ทิ่มกันให้หมดเลยนะครับผมนะเราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าอันไหนจะถูกนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่ะเราก็จิ้มเข้าไปอีกครับผม อันนี้ก็จะมีถังสั่นก็มีเหมือนกันนะครับผมเห็นไหมอ๋อเราจิ้มด้านหลังก็ได้นะครับตัวเกมเนี่ยน่าจะมีประมาณนี้นะครับผมนะน่าจะไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะครับผมนะก็ให้เราเนี่ยเล่นกับตัวละครของเราเนี่ยนะครับผมไปเรื่อยๆเนาะอ่าโอเคแล้วกันนะผมวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเกมนี้เนาะสำหรับใครนะผมที่อยากจะลองดาวน์โหลดกันไปเล่นดูนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ทางใต้ล่างคลิปเลยนะครับส่วนถ้าใครนะผมดาวน์โหลดไม่เป็นนะครับผมก็จะมีวิธีการสอนดาวน์โหลดให้อยู่นะครับทางใต้ล่างคลิปเหมือนกันเนาะอ่าโอเคแล้วกันนะผมเอาเป็นว่านะครับผมถ้าใครชอบเกมนี้นะครับฝากทุกคนนะครับกดไลค์กด subscribe นะครับผมหรือว่ากดติดตามเนาะให้ทั้งให้ให้ให้สองช่องของผมหน่อยนะครับช่องนี้เป็นช่องหลักนะครับผมแล้วก็ช่องเราอีกช่องหนึ่งเนาะโอเคแล้วกันนะครับก็ฝากทุกคนไปติดตามกันด้วยเผื่อช่องนี้มีปัญหานะครับโอเคแล้วกันสำหรับใครที่อยากขอเกมนะครับผมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมหรือพูดคุยก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับหรือข้อสงสัยต่างๆคอมเมนต์ไว้ได้เลยโอเคแล้วกันสำหรับวันนี้นะครับผมคงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ